Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ขอให้รวย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครบรอบวันเกิดน่าจะเป็น 43 ขอให้มีความสุขมาก ขอให้ร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีเวลาว่างก็ดูแลลูกน้องด้วย ลูกน้องก็ใกล้จะแห้งแล้ว
ในครบรอบวันคล้ายวันเกิดปีนี้ก็ขอให้หัวหน้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยร่ำรวย ใจดีกับลูกน้องด้วยครับ
Happy Birthday นะคะหัวหน้า มีความสุขมาก ๆ นะคะ อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งไหนอยากได้สิ่งใดก็หาเอานะคะ โตแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันวันเกิดค่ะหัวหน้าแผนก และดูแลรายได้ลูกน้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับจิต ปีนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆนะครับ
วันเกิดครับพี่จิตรขอให้พี่จิตรมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหัวหน้า